ผู้ริเริ่ม ขอบคุณท่าน อดีตรัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย คุณวิรการมุสิกพงศ์ท่านประธานจัดการแข่งขันที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายชินวัฒน์หาบุญพาดและขอบคุณคุณสุพรอัฏฐาวงศ์แรมโบ้อีสานรองประธานจัดการแข่งขันคู่2ป้องกันแชมป์ WBC เอเชียรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทน้ำหนัก154 ปอนด์เริ่มแล้วครับ
ประสมศึกเกษตรพัฒนานั้นอายุ 28 ปีนะครับเป็นเด็กจากจังหวัดกาฬสินธุ์แต่ว่ามีศรีภรรยาเป็นชาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับก็เป็นการป้องกันแชมป์รุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวท154 ปอนด์21 ครั้งครับชนะ 19 น็อก 12 แพ้ 1 เสมอ 1 ครับเป็นนักชกในโครงการปตท.พลังกำปั้นไทยเพื่อไทยครับ
ทั้งคู่นั้นชั่งน้ำหนักได้151 ปอนด์ครับแต่ว่าพิกัดรุ่นนี้ที่จริงแล้ว154
ส่วนดอนดอนซันตันนั้นอายุ 33 ครับเป็นอดีตแชมป์ PABA รุ่นเวลเตอร์เวท39 ครั้งครับชนะ 18 น็อก 9 แพ้ 18 เสมอ 3 ครับ ผู้ชี้ขาดบนเวทีวิสูตรยิ่งอุปการครับ
ต้องขอบคุณนะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตามูล ท่านผอ.เดชนาประสิทธิผลและคณะครูทุกๆท่าน ในฐานะเจ้าบ้าน
หันไปมุมไหนนี่แน่นไปหมดครับแฟนๆพี่น้องชาวอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีครับ
นี่เป็นการจัดครั้งที่2ของคุณชินวัฒน์หาบุญพาด
ทราบข่าวว่าเดือนหน้าจ่อคิวแล้วครับคุณยายทัศน์ครับคุณชินวัฒน์ก็จะจัดอีกครั้งหนึ่งครับร่วมกับเกียรติกิรินโปรโมชั่น
ต้องขอบคุณท่านล่วงหน้ามาณโอกาสนี้นะครับ สำหรับ การมอบงานชิ้นใหญ่ให้เกียรติกิรินโปรโมชั่นนั้นเสนอกันอย่างติดต่อถึง3 นัด 3 ไฟ
154 ปอนด์นั้นมีนับมีน็อกแน่นอนครับดูครับจะจบอย่างไรมวยคู่นี้ กระดูกประสบการณ์ชั่วโมงบินนั้นอยู่ที่นักมวยจากฟิลิปปินส์ครับ สังเวียนอาชีพนั้น39เนื้อตัวนั้นอยู่ที่ฝั่งเราครับแข็งแรงเหลือเกินครับนาทีนี้ประสบศึกเกษตรพัฒนา ที่ซ้อมอยู่ที่สนามมวยบ้านกลางครับ
ถือว่ามีการพัฒนาฝีไม้ลายมือและก็ความแข็งแกร่งมากขึ้นเป็นลำดับนะครับจากนักมวยพื้นๆธรรมดานะครับ
นอกจากมวยสากล4คู่ที่ เกียรติกิรินโปรโมชั่นจัดแล้วนะครับเขาทรายกาแล็กซี่กับฮิปปี้สิงห์มณีจัดมวยไทยเต็มอัตรา10 คู่มีไทยกับต่อยกับสหรัฐไทยต่อยกับฝรั่งเศสไทยพบกับกัมพูชาไทยพบกับไทยและอื่นๆอีกมากมายหลังจากนี้ครับ
ก็จะเปิดหัวด้วยคฤหาสน์เอกชุมพลครับปิดท้ายที่วันมาริโอแก้วสำริด10 คู่น่าดูเป็นอย่างยิ่งครับผลงานของฮิปปี้สิงห์มณีแล้วก็เขาทรายกาแล็กซี่ปลายยกแรกครับชิมลางถามทางกันก่อนครับมาถูกหรือเปล่าสอยดาวจังหวัดจันทบุรีครับ
สถานที่